มาดูมิติใหม่ในการเปิดตัวดาราในงานอีเวนต์กัน นี่ณเดชน์ฮะมาด้วยรถตุ๊กๆ สามล้อกันแบบนี้เลย ให้ความวินเทจคลาสสิกสไตล์ indianajones ที่กลับมา return กันใหม่นั่นเอง พี่ต่ายก็พาลูกสาวมาด้วย ถือว่าเป็นแฟนคลับทั้ง gen ของพี่ต่ายแล้วก็ gen เด็กปัจจุบันเนี่ยเป็น symbol บางอย่างฮะที่บอกว่า indianajones ภาคเนี้ยดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเป็นหนังครอบครัว บี เอ็น เค ครับนำทีมมาโดยเชอปรางแล้วก็มีน้องๆรุ่นหลังของเขา และนี่ก็อยู่กับผมเองฮะ และจาเรมาเป็นเพื่อนกันวันนี้ เจอกับพี่บูพี่บู และฮารุเออ วันนี้เราชิดติดพรมแดงเลยฮะ นักข่าวก็ถามไปที่ณเดชน์เลย บอกว่าถ้าสมมตินะให้ indianajones เนี่ยไปถ่ายได้ที่หนึ่งจะเลือกที่ไหนนะครับผมแม่พี่ณเดชน์ตอบซัดเฉียบเลยบอกว่าเขาว่ากันว่ามีขุมทรัพย์อยู่ที่นอร์เวย์นี่นะฮะไม่รู้พี่ยาย่าดูคลิปแล้วยิ้มไปด้วยหรือเปล่ากล้องนะฮะก็ยังยืนยันว่าอยากมาถ่ายที่ไทยแหละเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยดีสุดแล้วบิลกินนะฮะโอ้แฟนคลับถือว่ากรี๊ดกันแบบเยอะมากเลย คือกว่าครึ่งฮอลวันนั้นน่ะแฟนคลับก็คือบิลกินเกือบทั้งหมดเลย ลูกใหม่ไฟแรงฮะบิลกินบอกว่าชอบความเป็นเอเชียครับ อยากเห็น indianajones เนี่ย go inter ที่ฝั่งเอเชียบ้านเราฮะโดยรวมแล้วภาพยนตร์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นงานเกษียณชั้นเยี่ยมของฮาริสันฟอร์ดเลยครับ ใครที่ลังเลอยู่ว่าจะดูเรื่องนี้ดีไหมเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลยครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ